อะไร หลับตาฟังอีก
สวัสดีครับวันนี้ก็ สมาเฮ็ด สบู่เบนเนทครับผม สบู่เบนเนท นี่
ปัญญาอ่อนมันปัญญาอ่อน
ครับ เอาหัวฉีดมาครับผมนี่ก็ เป็นสบู่เบนเนทครับผมเซตเป็นแบบสบู่เหลวจากสบู่ก้อนเป็นสบู่เหลวนะครับ
คนบ่ครบ32เนาะเจ้าก็ฮู้อยู่
นะครับ มาเลยมาเริ่มเฮ็ดกันนะครับ อันนี้ปั๊บ นี่ เห็นบ่ สบู่ก็ผมซื้อมาจากร้านเซเว่นนะครับ
พูดผมซื้อมาจากร้านเซเว่นด้วยครับพูด
นี่ครับ นี่มีอยู่ประมาณ6ชิ้นนะครับผม
ตัวสิบอกได้
6ชิ้นนะครับผมจะมาตัดเป็นก้อนๆน้อยๆก้อนน้อยๆนะครับผมเพื่อ
เมืองปันปันมันยังหัวขวนเลยคน
เอามาเฮ็ด
เนาะล่ะ ปันปันมันยังหัวขวนเลยคนปัญญาอ่อนเนาะ
นี่ ปึ๊บ ตัด
เพิ่นนะมากหลายเพิ่นนะเพิ่นนะ
มา ถ้า ท่านผู้ชมมี แบบอย่างอื่นก็เอามาใส่ได้ครับผมหัวกดนะครับอันนี้ผมมีบ่มีครับผมเลยไปลักของเขามาจากห้องน้ำเนี่ยผมก็สามารถตัด
ปัญญาอ่อน
ปึ๊บนี่ตัดเป็นชิ้นน้อยๆครับนี่ ชิ้นน้อยๆแล้วก็เอาผสมน้ำเทน้ำลงไป เห็นบ่
เฮีย ไม่ครบ32ดูสิ
นี่ ปึ๊บนี่ครับเป็นก้อนน้อยๆแล้วครับหยอดลงไปทีละน้อยปึ๊บนี่ปึ๊บ ปึ๊บ
เฮียทำไมขำ
ปึ๊บ
ฮะ
เห็นบ่ครับนี่ใส่เลยใส่ลงเลยครับ นี่ครับ อย่าไปถือสานะครับเสียงนกเสียงกาครับ เอาก็มาเบิ่
ปันปันยังหัวขวัญเนาะ
งวิธีการเฮ็ดกันนะครับ เฮ็ดสบู่เหลวครับผมเบนเนทครับ ขออภัย
มักหลาย
ขอโทษน้ำด้วยครับที่มีเสียงแสกมากครับเพราะว่าอยู่ในห้องครับ
พอเพิ่นน่ะ
อยู่สองคนครับ
พอเพิ่นน่ะ
ผู้หนึ่งก็สติดีอีกผู้หนึ่งก็สติบ่ดีครับผมอยู่นำกันได้ครับ
เช้าเพิ่นน่ะ
นี่ผมก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆสบู่เบนเนทนะครับนี่ เอาไว้ใส่
คักขนาด
นี่ ก็ขออภัยในทางเสียงรบกวนน้ำนะครับนี่แล้วก็ ใส่ให้หมดเลยนี่ปุ๊บใส่ไปเลย เป่าตัด
มักหลาย มักหลาย
นี่เห็นไหมครับ สบู่เบนเนท
เพิ่นน่ะตาเพิ่นน่ะ
เอาไว้ใส่ครับผมเพราะว่าผมใส่ตัวนี้มาเริ่มสีขาวแล้วจากผิวดำๆก็เริ่มสี
พูด
ขาวแล้วครับ
เริ่มสีขาวแล้วจากผิวดำๆแหล่
นี่เห็นไหมครับปั๊บ นี่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเลยปั๊บ
มาสิไปโฆษณา
ครับ ใส่ลงไปใส่ไปลงปั๊บปั๊บปั๊บ
เออ
ใส่ลงไปเรื่อยๆมี6ชิ้นครับก็ตัดให้หมดเลย
มันบอกว่าซีเสียงอีหยังที่แทรกเข้าไป คนเขาเสียงสติบ่ดีเด้อครับมันว่าสิ
อ๋อ ครับปึ๊บนี่พี่น้อง
ว่าข่อย
เห็นบ่ อยากให้มัน
รบกวนขออภัยเด้อครับเสียงอีหยังที่แทรกเข้าไปคนเขา
ละลายเร็วก็ตัดชิ้นนิดหน่อยครับพี่น้องใส่เข้าไปใส่เข้าไป อันนี้ก็ประมาณไก่สักครึ่งนึงแล้วครับใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลยปั๊บ
โอ้
ก็นี้มีน้ำเปล่าครับผู้ใดจะมีน้ำเกลือแร่ก็ได้ครับน้ำเกลือแร่ก็ได้ก็เอามาใส่ ผมมีน้ำเปล่าครับผม คนจนครับก็เลยมีแค่นี้ นะพี่น้อง ก็ขออภัยด้วยครับ มีเสียงสอกแสกเข้ามานะครับ ก็มีสติบดีครับสติบดีอยู่น้ำกันมันก็อยู่ได้กันนะครับนี่ใส่ไปเลยปั๊บเอาไว้ใส่ครับ
หัวขวนเลยว่า
ใส่ได้ ประมาณเกือบเดือนครับถ้าไปใส่ดูนะ
น่าซื้อ
เห็นบ่
คิดเพิ่นนะ
นี่ปั๊บ คิดจังซี่หมดแล้วครับ6อันนี่ผมใส่หมดแล้วผมจะตัดให้หมดเลย ตัดให้หมดเลยปั๊บนี่ นี่ นี่ แต่ก่อนผมผิวดำแต่ก่อนผมผิวดำเลยครับผมใส่ตัวนี้เริ่มขาวมาแน่หน่อยนึงครับผมเริ่มเห็นผลแล้ว
ว่าให้ปานปานบอกดิ
ขาวภายใน7วันนะครับไม่เชื่อลองดูครับ ต่อไปก็เติมน้ำเด้อพี่น้องนี่เติมน้ำเข้าไปเลย เติมน้ำ
อย่าร้อง เดี๋ยวเขาจะว่าเสียง
เติมน้ำเข้าไป
คนไม่ปกติ
ก็เติมน้ำเข้าไปครับปึ๊บ นี่ผมก็ น่าจะประมาณ ละลายก็ได้เป็นอาทิตย์นะครับ
เอ้ยหนูว่านี่ข่อยไล่แล้ว กินยำหอยนางรมเนาะ
นี่ครับปึ
แลนเข้าห้องน้ำ
๊บนี่พี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ขีดมันนี่ขีดมันจางๆผมบ่มีขวดครับเลยผมเอาขวดชมพูมาใส่
บ่แม่นหอยนางรมร้านเฮีย
นี่ เห็นไหม
ข่อยซื้อมากินที่บ้าน นี่อีก
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับมาแล้วคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดให้ใหม่ครับ บ๊ายบาย